วันนี้มาเล่นของใหญ่
วันนี้มาเล่นของใหญ่
เย้
เลือกเลย
อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้มาซัดของใหญ่กันนะครับผมอ่ะ
สวัสดีครับ
มากันสี่คนเหมือนเดิมนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผึ้งที่เจอไว้ที่ดูคลิปก่อนนะครับผมใช้ได้แล้วนะครับ นี่
เดี๋ยวกูตั้งเอง
กำลังเต็มแล้วครับผม
มีเตรียมอุปกรณ์
ได้กำหนดมือสั่นหน่อยซัดกาแฟไปหลายกระป๋องหน่อย ไปครับ เดี๋ยวลุ้นเลย ลุยนะครับผม
เฮ้ยเต็มแผ่นสวย
หมดแล้วเลย
เออ เมื่อกี้มันออกตรงกลางเห็นเลยเต็มแผ่น เอาเถอะเชื่อหนูพ่อตรงเนี้ยเต็มแผ่น อย่าเพิ่งจุดคบกันเด้อ คบเจอกันเนาะพ่อเอ้ย หายใจไม่ออกเลยมั้งน่ะ มันมาติดติดทอดที่กิ่งมันร่วงเลยเนาะ เนาะ
พอดีเลยพี่
บอกเลย
แตกแล้วครับผม อ่อนพอดีแล้วครับ
เต็มแผ่นครับ
สุดยอด
บอกว่าเต็มแผ่นยิ่งบอกเต็มแผ่น
สุดยอดเลยครับพี่ เต็มแผ่นครับ
อย่าบังกล้องด้วยอย่าบังกล้อง
ได้
ตะเกียบอะ
ดูนาทีเอายิ่ง
จุดเลยไง
เอาจุ่มกูก่อน
ทำอะไรวะ
หมอ หมอจุดครบเลยป่ะ
ยังยังยังให้เขาโบกก่อนค่อยจุด หายอยู่นู่นนะ
ควันจะติดเลยวะนะ กูติดแน่นอนละ ดูดิ จุดแล้วก็โยนไปมันพุบ
ได้ยัง
ลองหาไปเชือกก็ได้ไม่ต้อง
เต็มแผ่นแล้วพี่น้อง
สต็อปไปตั้งนานแล้ว อย่าพูดแทรกเวลานั้น
พอพี่ขึ้นเบิกแล้วค่อยกดอีกแล้วก็ซูมมาซูมไปใกล้ๆนะให้มันเห็นชัดๆเลย
อ่าฮะ
รู้ป่ะ
วิ่งมึงไม่ใส่อ่ะ
จนจนตัดเสร็จอะ คอย stop คลิป
อ่าฮะ
รู้ป่ะ
อ่าฮะ
เอ้า ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆอ่าโอเค ไอเอิร์ธไม่ต้องมาอยู่กับยิ่ง
อยู่แล้ว
กูอยู่นี่
มันอยู่งั้นแหละเอิร์ธ
เนี่ยนะ
แล้วครบมึงไรงอ
อยู่นี่ไอเอิร์ธไปเอาครบมึงมาอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ครบมึงนะ
เออครบมึงก็เนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละที่มึงไปอ่ะ
จุดได้ป่ะ
เสียบเครื่องบินเนี่ยบอก
ไอ้ยิงมาดิ จุดครบแล้ว
ยังไม่ต้อง ก็หาวิธีปรับไปแก๊สอยู่น่ะ
นั่งรอ
ไอเอาเอามาดิ
แป๊บนึง
กูให้เอาสเก็ตกูมา
อะไร ก็แป๊บนึงที
นั่งรอ
อย่ามาใกล้ใกล้ตกมากพอ
หนูก็อยู่ตรงพึ่งเลยเนี่ยอยู่ใต้พึ่งเลยเนี่ยรอพ่อโรยเลย
มึงถ่ายคลิปนี้แหละ
ดีนะยิง
ฮะ
ดีนะ
เต็มแผ่นสวยพ่อ โป๊ะเลยพอดีเป๊ะ
เพราะพี่เบิกแล้วก็กดเลยนะ
จะ ไอเอิร์ธมาอยู่กูมา
อ่ะฮะ
นี่มานี่มาทางนี้นี่มาทางนี้ได้จะผ่านนี่ก่อน อย่าเหยียบเชือกนะ มึงยืนอยู่แค่ตรงนี้พอ
เดี๋ยวสุดเดียวกันให้ยิงตากล้องเนาะ
อ่ะจดจดเลยมึง
อ่ะ เปิดเลย
สุด
หลังขาวสวยป่ะ
ติดแน่นอน
สวย
สวยที่เต็มแผ่นนะ เต็มแผ่นไง เอ๊ะนะบอกแล้วถ้าทำครบดีมันจะติเอ๊ะ เนี่ยถ้าสมมติมันลุกอย่างนี้ใช่ไหมวางแล้วก็ค่อยๆลุกเพราะว่า อ่าดับแล้วเริ่มดับแล้วอ่าวางเลย เออ
ลงแล้วโอ้โหสวยนี่หว่า
เต็มแผ่นนะบอกเลย
หัวควัน
สวยครับผมเต็มพอเอ้ยเต็มแผ่นเลยครับ
นะ ร่างใหญ่พ่อ พ่อ ร่างใหญ่ชิบหายเลย
มันได้กำหนดเนี่ยเฮ้ยชิบหาย
เดี๋ยวพี่โอ
โอ้ จัดตัวมั่งว่ะ
หัวน้ำดีครับผม
พอพอดีป่ะพอควันดีป่ะ
ลื่น
ลื่นครับ
ดีปะ
บังไหมเนี่ย
ดีปะควันควันดีปะโย
เฮ้ยปิดตาสวยว่ะ บังไหมเนี่ย
บังบังบัง กิ่งนั้นน่ะ เอาละ
ตั้งไว้งั้นเนี่ย
นี่ครับหัวน้ำ
อุ้ยโอ้ยโม ควันเต็มเลย
นี่ครับ
วางวางไว้ข้างล่างวางไว้ข้างล่าง
แค่ละ
เออแจ๋วแจ๋ว
ควันเต็มเลยพี่โอเนี่ยละ
ไม่เต็มดีว่ะ
ไม่เต็มดีครับผม
แต่หัวน้ำสวย
หัวน้ำสวยครับ
ออกเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
วางนะ
เห็นไหม
ปล่อย
เห็น
แล้วแมวเดี๋ยวขอให้ไฟลุกก่อน
ปล่อย มันลุกแล้วพอแล้ว ลุกจัดแล้ว
โอ้ควันดิ
อันนี้
ควันเต็มเลย
วางไว้วางไว้ที่เก่า
โอ้วางอ่ะ
วางไว้ที่เก่าดิ
มึงไม่อยู่เลยหรอ
ไม่ต้องวีไม่ต้องวี
ของวีดิเนี่ย
อยู่แค่เนี้ยไม่ต้องนั่งเลยนั่ง ขึ้นมานั่งบนกิ่งไม้กูเนี่ย
อ๋อถอยได้เลย ไหวเปล่าควันเยอะนะ
เอาไว้ตัดเสร็จเลยเด้อ
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ไหน อะไรกันวะ
มึงต่อยเด้อ
ไม่ดี ว่าไม่ติด
ไอ้เอิร์ธช่วย
เฮ้ยก็มีไฟแก๊สบ้างโยนมาให้หน่อย
เน่เน่ควันเน่เน่
ในกระเป๋าก็มีน่ะ
พอทุกคนนี่เนี่ย
มากูขึ้นมาดูขึ้นรอบกูอยู่
ไม่ลอกอะอย่าพูด
เอามันโลดเสื้อจริงๆไม่โกหก
น้องใส่ไม่ได้ ตัวยิงละ หมอจุดที่เลย
อันนี้เกสร โอ้โห
ไอ้หมอโคตรไม่
เกสรครับ
สุดยอด
ตันตัน น้ำใส่แนว
เนี่ยวันดีวะปล่อยวางไม่ต้องเดี๋ยวพี่ขอวี
เออไม่ต้องวีแล้วเออจะวีไหม
ไม่มีอะพี่โอไฟแก๊สอะ
โอ้ยมึงหาไม่เจอกันเหลืองมึงอะหาบอกอยู่ในกระเป๋า
ไม่
พี่บอกอยู่ในกระเป๋าในกระเป๋าที่ที่พี่เอาของไว้น่ะ เห็นยัง
ฮะ
วีเพื่อ
เห็นยัง
เห็น
เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
เอออยู่ในกระเป๋าเนี่ย อ่ะขอโทษทีครับที่ว่าน้องที่ผ่าน <laughs> เหนื่อยด้วย เสร็จแล้วครับผม
เป็นไงบอกแล้วอย่าวี
ไม่ติดด้วย
หัวแล้วครับ
อะไรนะวะ
ปล่อยหัว
พวกควันเยอะๆเลย
ขอโรย โรยโรยก่อนนะค่อยสต็อป
ระวังดิ
มึงลงไปเลยไปเร็วๆออกไปเลย ไปหายิ่งไปช่วยยิ่ง
ไฟแก๊สก็ไม่ติด
บอกไปหาแม่ช่วยพี่โยก่อนสิล่ะมึง ไปนู่น
เออ
ยังจะมาอีกไป
อ่ะ stop เลยหมอ
เห็นเห็น
ตัดเสร็จแล้วครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันข้างล่างครับไปครับผม อ่ะตีมาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห เป็นไงครับปิดตาขาวโบ๊ะเลยครับผมนี่ โอ้โหดีก็พึ่งที่บ้านรังใหญ่ๆนะครับผม ที่บ้านนี่หัวน้ำไม่
อ่อนนะครับ
work เลยแต่ที่นี่ แรมแล้วฝนก็ตกบ่อยนะครับผม สุดยอดสวยนะครับผมและนี่
อ่อนนะครับผม
เป็นไง
สวยครับ
<laughs> ดีใจไหม
ใจครับ
อ่า นะครับผม
คุ้มครับ
สุดยอดสวยงามน้ำเหลืองอลามนะครับผมเป็นน้ำเล็บเหี่ยว
ดูคันครบตัว
นี่ คุ้มครับผม อ่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผม
โอ้โหควันเต็มเลย
ไปครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปครับ